เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามินทร์ เบี่ยงพระมาลาพิน อ่อนพอง สตราวุธอริน หรือถูกองค์เอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้องปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทย ทวารัต แหวงเหวี่ยงเบี่ยงเสียนสะบัด ตกเมื่อย โอครุกพรุกเงยงัด คอคดเสิกแฮ เบงบ่ายเงย ทวงท้อ ที่ถอย พลอยพำเพรียกท่าท่าน ในรน บัดนาฝ่าแสงพลพ่ายฟ้อน พระเดชพระแสดงโดน พระเด็จคู่เข็นแห่ พนัดพระอังสาทนขาดาว โดยขวาง อุรารานร้าวแยก โยนสยบ เห็นพระองค์ลงทบเอิดเท้าดิน เนื้อคอโคตรทรงศพเงย สังเวช วาชีวา สุด สิ้น สู่ฟาง เสวยสวรรค์